คลิปนี้จะมาชวนทุกคนคุยเรื่องของภาษีตัวหนึ่งครับ นั่นคือภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย แต่ว่าคลิปนี้จะชวนในมุมของเจ้าของธุรกิจว่าต้องรู้อะไรจัดการแบบไหนแล้วมีอะไรที่ต้องรู้บ้าง แต่ก่อนจะไปฟังฮะฝากนิดเดียวครับ ฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อครับ เล่าแบบนี้ก่อนแล้วกันครับ คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่พี่หนอมกำลังเคลียร์ภาษีบริษัท ภาษีประจำปีต่างๆ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับภาษีหัก ณ ที่จ่ายอยู่ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเน้นเนาะคลิปนี้เราพูดเฉพาะเจ้าของธุรกิจ ดังนั้นอาจจะไม่ได้พูดในมุมของคนที่รับเงินสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงไปในแต่ละประเด็นกันเลยครับ อันดับแรกมารู้จักคำนี้ก่อนครับ ก็คือคำว่าภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย หรือว่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายคืออะไรอ่ะดูรูปมา จริงๆแล้วภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของภาษีเงินได้ครับ ซึ่งมันจะเป็นการจ่ายล่วงหน้าไว้ การจะหักภาษี ณ ที่จ่ายได้ หรือการเกิดของภาษีหัก ณ ที่จ่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นตามกฎหมายครับ ก็คือกฎหมายกำหนดไว้ว่า ถ้ามีการจ่ายเงินแบบนี้จะต้องหักภาษีไว้ในอัตรากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าจ่ายแบบนั้นต้องหักไว้เท่านี้อ่ะก็จะเป็นการกำหนดอัตราไว้ตามแต่ละประเภทเงินได้ ซึ่งการหักที่ว่านี้นะครับมองในมุมของการเก็บภาษีละกัน ก็คือมันเป็นการเก็บล่วงหน้าไว้ก่อน ในมุมของรัฐเองได้ประโยชน์อะไรนะครับ รัฐก็ได้เงินไปก่อนถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นการจ่ายภาษีล่วงหน้าไว้ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีรายได้เนี่ย เวลาเราถูกหักภาษีส่งไว้ก่อนเนี่ย มันก็อาจจะมองในแง่ดีฮะว่ามันเป็นการบรรเทาภาระภาษี คือแทนที่เราจะจ่ายแบบทีเดียวก้อนหนึ่งเต็มๆเลย เราก็มาแบ่งจ่ายไปบางส่วนก่อนทยอยจ่ายไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วพอตอนยื่นภาษีประจำปีเนี่ยค่อยจ่ายส่วนที่เหลือ แต่ถ้าเกิดเรามีการถูกหักภาษีไว้ระหว่างปีมากเกินไปเนี่ยเราก็สามารถขอคืนได้ อันนั้นก็คือคอนเซปต์ที่มาที่ไปของภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายครับ มันเป็นตัวหนึ่งของภาษีเงินได้ ซึ่งกำหนดให้หักไว้ตามข้อกฎหมายเป็นเหมือนการจ่ายล่วงหน้า ซึ่งคนที่ถูกหักภาษีไว้ก็คือคนที่มีรายได้ คนที่มีรายได้ตรงนี้เนี่ยเขาก็เก็บยอดภาษีที่ถูกหักไว้เนี่ยไปหักออกจากภาษีจริงๆที่ต้องเสีย สุดท้ายมันก็เลยจะเกิดยอดว่า เอ้ย เราจะต้องจ่ายเพิ่มหรือขอคืนสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คือในมุมของคนที่ถูกหักไว้ แต่ในทางกลับกันครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือมุมของคนจ่ายเงินบ้างนะครับ คนจ่ายเงินเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เรื่องนึงครับ ถามว่าปัญหาของเขาคืออะไร อ่ะดูรูปนี้แล้วกัน ในมุมของคนจ่ายเงินพี่หนอมเรียกรวมๆแล้วกันว่าเขาคือเจ้าของธุรกิจเนาะ โดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเนี่ยมันมีข้อกำหนดให้คนจ่ายต้องหัก อันนี้เราเจาะประเด็นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกัน ถ้าพูดง่ายกว่านั้นอาจจะพูดในมุมของคนที่จดบริษัทหรือจดห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล เวลาธุรกิจพวกนี้นะครับจ่ายเงินเนี่ยหนึ่งเรื่องที่ต้องตั้งคำถามเลยคือไอ้เงินที่เราต้องจ่ายเนี่ยเราต้องหักภาษีไว้หรือเปล่า อันนี้คือจุดสำคัญ จ่ายค่าอะไรต้องหักภาษีไว้บ้าง มันเป็นจุดที่ยากครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจ เพราะเฮ้ยฉันต้องจ่ายค่านี้แล้วฉันต้องหักภาษีไว้เท่าไหร่ หักไว้แล้วยังไงต่อ ถ้าดูจากรูปนี้ก็เห็นว่านอกจากหักเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้อง ส่งเอกสารประกอบด้วยนั่นคือหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่ายหรือว่าใบห้าสิบทวิให้กับคนรับเงินด้วยและในทางกลับกันครับเราก็ต้องเอาภาษีที่หักไว้เนี่ยเอาไปส่งให้กับสรรพากรอีกทีหนึ่งผ่านแบบแสดงรายการภาษีที่กฎหมายกำหนดไว้อีกนั้นความยากมันคืออะไรความยากมันก็ไล่เรียงแบบนี้เลยครับก็คือถ้าเกิดเรามีการจ่ายอะไรก็ตามให้กับคนอื่นเป็นค่าใช้จ่ายเราก็จริงแต่เราต้องมาเช็คว่าค่าใช้จ่ายนั้นหรือรายจ่ายนั้นเนี่ยเราต้องหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้หรือเปล่าเราจำเป็นต้องรู้ว่าค่าอะไรหักภาษี ณ ที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์หักเท่าไหร่หนึ่งเรื่องหักเสร็จแล้วยังไม่พอใช่ไหมครับหักเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องนำส่งหลักฐานให้กับคนรับเงินด้วยก็คือเราหักเขาแล้วเนี่ยอยู่ๆบอกว่าหักแล้วเรียบร้อยถ้าไม่ได้มีหลักฐานให้เขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ใช่ไหมครับว่ามันมีการหักจริงหรือเปล่าก็เลยต้องออกหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่ายให้กับผู้รับเงินด้วยจ่ายเงินให้เขาปั๊บเขารับเงินเราไปรับเงินไม่เต็มเพราะถูกหักภาษีไว้หนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่ายก็ต้องไปด้วยต่อจากนั้นครับหักเงินไว้แล้วครับนำส่งหนังสือรับรองหักภาษี ณ ที่จ่ายให้เขาแล้วยังไม่พอต้องเอาเงินที่หักไว้เนี่ยไปส่งให้สรรพากรอีกทีนึงแต่จะไปส่งให้สรรพากรแบบเอาเงินไปให้เลยเฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องนำส่งผ่านแบบแสดงรายการภาษีหัก ณ ที่จ่ายแต่ละแบบอีกนี่คือเรื่องวุ่นวายเรื่องที่ยุ่งที่เกิดขึ้นของคนทำธุรกิจถามว่าทำไมเอาเรื่องนี้มาคุยมาเล่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องครับที่หลายคนเข้าใจผิดแล้วก็มักจะทำไม่ถูกต้องพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของบัญชีเรื่องของภาษีต่างๆเต็มไปหมดแล้วก็ที่สำคัญคือโดยทั่วไปคนที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่รู้หรือเอาจริงๆต่อให้เขาทำธุรกิจมาสักพักเนี่ยเขาอาจจะตอบได้ไม่หมดก็ได้เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอันนี้พี่หนอมไปเอาบทความมาจากเว็บไซต์ ซี พี ดี Academy นะครับก็เป็นเว็บที่พี่หนอมทำงานกับเขาอยู่แล้วกันนะฮะพูดง่ายๆก็ขโมยเข้ามาใช้นะครับเขาเขียนบทความเรื่องนี้ไว้แล้วดีมากแล้วอยากให้ให้เห็นก็คือเนี่ยอัตราภาษีหัก ณ ที่จ่ายเนี่ยเราต้องจำเห็นไหมคือเราต้องรู้ว่าเราจ่ายเงินได้ค่าอะไรนะสิ่งสิ่งที่เขาให้จำเนาะเขาก็จะบอกว่าเราต้องรู้ว่าเราจ่ายเงินได้ประเภทไหนเป็นรายการอะไรคนรับเป็นใครเป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลแล้วต้องหักในอัตราเท่าไหร่อันเนี้ยเป็นอัตราสำหรับคนจ่ายเงินที่เป็นนิติบุคคลนะครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าบริษัทพี่หนอมจ่ายค่าจ้างฟรีแลนซ์นะครับให้กับคนรับเงินที่เป็นบุคคลธรรมดาต้องหักอัตราก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยพี่หนอมเนี่ยจ่ายค่าเช่าให้กับบุคคลธรรมดาต้องหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องพวกนี้มันจะมีปัญหาตอนแรกๆที่ทำเพราะว่ารายจ่ายแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นรายจ่ายใหม่ๆเราอาจจะไม่เข้าใจดังนั้นในการจำพวกนี้นะครับไม่ต้องไปจำแบบเฮ้ยฉันต้องท่องให้ได้ทุกตัวเลยไม่ใช่แต่ว่าให้รู้ว่ารายจ่ายแต่ละตัวเนี่ยเมื่อเราจ่ายบ่อยๆเราน่าจะต้องจำได้ว่ามันต้องหักภาษีให้จ่ายแล้วมันต้องหักในอัตราเท่าไหร่อันนี้ถ้าเราจำได้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆส่วนใครที่เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับแล้วไม่แน่ใจเฮ้ยอาจจะเลือกถามบัญชีที่เขาดูแลเราอยู่ก็ได้ถ้ามีพนักงานประจำก็อาจจะให้เขาจำไว้เลยหรือว่าเวลาเขาทำจ่ายเขาอาจต้องรู้ว่าต้องจ่ายยังไงอันนี้ก็สะดวกรวดเร็วแต่บางคนทำบัญชีเองเนาะทำข้อมูลเองแล้วจ้างสำนักงานบัญชีก็อาจจะถามเขาเบื้องต้นว่าเอ้ยในแต่ละรายการจ่ายพวกนี้เนี่ยต้องระวังอะไรบ้างต้องดูเรื่องอะไรบ้างตัวไหนต้องหักหน้าที่จ่ายตัวไหนไม่ต้องหักดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะใช้ไว้บริหารจัดการเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายหรือพูดแบบง่ายกว่านั้นฮะมาถึงตรงนี้ทำไปเรื่อยๆทำเป็นเมื่อไหร่บอกเลยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะมันจะชินไปเองนั่นเองครับทีนี้มาที่ประเด็นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของแบบแสดงรายการภาษี อย่างที่บอกไปนะว่าหลังจากที่เราหักเงินเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องไปนำส่งสรรพากรแต่เราจะนำส่งแค่เงินอย่างเดียวไม่ได้ในการนำส่งเงินแต่ละประเภทขึ้นอยู่กับประเภทเงินได้ที่เราหักไว้และประเภทเงินได้จะพาไปสู่แบบแสดงรายการภาษีที่เราต้องใช้นำส่งด้วยรูปตรงนี้เป็นรูปสรุปสำหรับภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่ใช้กันบ่อยๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับให้ข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือรู้ว่าเราจ่ายเงินได้อะไรให้กับใครแล้วแบบที่ใช้ใช้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้บ่อยสำหรับตัวพี่หนอมเองกันก็เลยทำสรุปตรงนี้มาให้นะครับแบบที่มันเรียกว่าพงดย่อมาจากภาษีเงินได้ทุกตัวเหมือนกันหมดแต่ว่าสำหรับกรณีของบุคคลธรรมดานะครับการจ่ายเงินให้บุคคลธรรมดาแล้วมีการหักภาษี ณ ที่จ่ายเนี่ยจำแบบนี้ไว้ง่ายก็ได้ครับมันจะใช้เลขตัวเดียวก็คือหนึ่ง สอง สามตามนี้คนที่จ่ายเงินได้นะครับให้กับบุคคลธรรมดาที่เข้าเกณฑ์เงินได้ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับสมมติว่าบริษัทของพี่หนอมเองนะครับมีการจ่ายเงินเดือนกับพนักงานแล้วต้องหักภาษี ณ ที่จ่ายนำส่งไว้พี่หนอมก็จะหักนำส่งด้วยแบบพงดหนึ่งเพราะพี่หนอมรู้ว่าการจ่ายเงินเดือนนั้นถือเป็นเงินได้ตามมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งหรือเงินได้ประเภทที่หนึ่งตามกฎหมายดังนั้นถ้าเกิดเราตอบได้เรื่องประเภทเงินได้เราก็จะรู้ว่าต้องใช้แบบอะไรในการนำส่งแล้วถ้าเกิดเราตอบเรื่องพวกนี้ได้ซ้ำๆทำบ่อยๆเราก็จะจำไปเองครับว่าอ๋อถ้ามีการจ่ายเงินได้ประเภทนี้ก็ต้องนำส่งด้วยแบบแสดงรายการภาษีประเภทนี้อันนี้คือหลักการเบื้องต้นของการนำส่งภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายตรงนี้ขยายความเพิ่มเติมหน่อยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะต้องนำส่งเมื่อไหร่อย่างไรนะครับบอกเลยว่าการนำส่งภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเนี่ยนะครับด้วยแบบแสดงรายการที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยนำส่งเป็นรายเดือนครับก็คือทุกเดือนที่มีการหักภาษีเดือนต่อไปก็ต้องมีการนำส่งให้กับทางสรรพากรดังนั้นในแบบพงดหนึ่ง สอง สามใช้กับบุคคลธรรมดาส่วนแบบพงดห้าสามใช้กับนิติบุคคลดังนั้นทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินในแต่ละเดือนแล้วมีการหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้เราต้องเอามานำส่งให้กับทางสรรพากรจะเห็นภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราหักเงินได้ประเภทเดียวกันแบบแสดงรายการนั้นก็จะถูกใช้กับหลายๆคนพร้อมๆกันเช่นกลับมาที่ตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดพี่หนอมมีการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานหลายคนแล้วมีการหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้พี่หนอมก็ต้องนำส่งด้วยแบบพงดหนึ่งแต่แบบพงดหนึ่งฉบับนั้นต้องสรุปรายละเอียดการจ่ายเงินกับพนักงานทั้งหมดครับแล้วก็มีสรุปจำนวนภาษีที่หักแล้วก็นำส่งไว้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นแนวทางการยื่นแบบแสดงรายการเมื่อมีการหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้นั่นคือทุกเดือนที่มีรายการหักภาษี ณ ที่จ่ายก็ให้นำส่งภายในเดือนถัดไปซึ่งโดยปกติเขาจะกำหนดให้นำส่งภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตอันนี้ขยับเวลาให้ครับเขาก็จะบวกให้อีกแปดวันดังนั้นในกรณีของภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเนี่ยโดยทั่วไปก็จะนำส่งภายในวันที่สักสิบห้าของเดือนถัดไปถ้าเป็นการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเพราะว่าได้รับสิทธิ์บวกเพิ่มอีกแปดวันตามที่เล่ามานั่นเองครับทีนี้ยังไม่จบแค่นั้นครับจะเห็นว่ายังเหลืออีกเรื่องนึงที่เรายังไม่พูดก็คือแบบแสดงรายการภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่มันมีตัวกอไก่ตามหลังนะครับกอไก่ตามหลังเนี่ยเช่นแบบพอดหนึ่งก แบบภงดสองกแบบภงดสามกสามตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงละกันนะครับเมื่อกี้เราพูดว่าการนำส่งภาษีหัก ณ ที่จ่ายเนี่ยนำส่งเป็นรายเดือนถูกไหมครับเมื่อมีการหักภาษีไว้เราก็นำส่งไปเรื่อยๆแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องนำส่งเพิ่มเติมให้ทางกรมสรรพากรเนี่ยเป็นเหมือนกับการสรุปครับแบบที่ตามมาด้วยกอไก่เนี่ยมันเป็นแบบที่เรียกว่าแบบสรุปครับซึ่งแบบกอไก่ที่สรุปเนี่ยก็จะมีอยู่สามอันทวนอีกทีก็คือหนึ่งกสองกสามกเล่าแบบง่ายๆก่อนก็คือตัวที่น่าจะคุ้นเคยกันที่สุดหลายคนใช้บ่อยเลยก็คือแบบภงดหนึ่งกแบบภงดหนึ่งกเนี่ยมันเป็นการสรุปการจ่ายเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองทั้งปีครับก็คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการจ่ายเงินได้ทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่โดยเป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองก็คือมีการจ่ายค่าจ้างที่เป็นเงินเดือนแล้วก็งานต่างๆที่เป็นรับจ้างของฟรีแลนซ์เนี่ยทั้งหมดในปีนั้นเท่าไหร่ให้นำส่งยอดสรุปให้กับทางกรมสรรพากรด้วยแบบภงดหนึ่งกยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นทุกๆเดือนเนี่ยพี่หนอมมีการนำส่งแบบภงดหนึ่งให้กับตัวเองแล้วกันเนาะเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ถูกหักภาษีได้จ่ายไว้ทุกเดือนก็จะนำส่งไปนะครับสมมติว่านำส่งเดือนละ สามหมื่น บาทหักภาษีไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งอันนี้เป็นแบบภงดหนึ่งที่นำส่งทุกเดือนนะ สามหมื่น นะครับยอดรายได้ถูกหักภาษีไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะถ้าเป็นแบบนี้นำส่งทุกเดือนไปเรื่อยๆโอเคแต่แบบภงดหนึ่งกเนี่ยจะเป็นการสรุปยอดของปีที่แล้วว่ามันมีการจ่ายเงินได้เงินเดือนเนี่ยให้กับพี่หนอมเนี่ยที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยทั้งปีเท่าไหร่ก็คือ สามหมื่น เมื่อกี้จะต้องคูณสิบสองนะสมมติว่าจ่ายเท่ากันทุกเดือนแบบนี้ สามหมื่น คูณสิบสอง คือยอด สามแสนหกหมื่น ภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อกี้ถูกไหมครับคูณสิบสองก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน มันก็จะเป็นยอดสรุปว่าทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยมีการจ่ายเงินเดือนทั้งหมดจำนวน สามแสนหกหมื่น บาทและมีการหักภาษีไว้เนาะจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับการจ่ายเงินให้กับคนที่ชื่อว่านายถนอมนะก็เป็นการสรุปยอดอีกทีหนึ่งเพื่อแจ้งกับทางสรรพากรรับทราบนะครับไอ้แบบตรงที่เป็นแบบกทั้งหลายเนี่ยก็ concept ของมันก็เป็นแบบนั้นนะครับหนึ่งกก็คือเรื่องของเงินเดือนค่ากับค่าจ้างก็คือเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองส่วนสองกนะครับก็คือเงินได้ประเภทที่สามและสี่ก็คือพวกลิขสิทธิ์กับพวกดอกเบี้ยเงินปันผลส่วนสามกเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษนิดนึงนะครับเขาจะไม่ได้หมายถึงนิติบุคคลทั่วไปไม่ได้หมายถึงบริษัทห้างหุ้นส่วนแต่หมายถึงรัฐบาลองค์การของรัฐบาลและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ถึงจะมีหน้าที่ยื่นแบบภงดสามกแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นๆที่ไม่ใช่นะครับก็ไม่ต้องมายื่นแบบนี้เขากำหนดไว้เฉพาะหน่วยงานของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเป็นการสรุปในแบบภงดสามกที่มีการหักรายจ่ายของเงินได้ประเภทที่ห้าถึงแปดไว้ในแต่ละปีซึ่งจากการนำส่งเป็นรายปีเนี่ยเขาก็จะมีเวลาของเขาครับเช่นสองกกับสามกเนี่ยต้องนำส่งภายในเดือนมกราคมนะของปีถัดไปส่วนหนึ่งกเนี่ยก็นำส่งภายในเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไปดังนั้นข้อมูลสรุปพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่นำส่งให้กับทางรัฐนะครับความแตกต่างนิดนึงของแบบที่มันเป็นรายเดือนกับแบบประจำปีที่ต้องรู้ไว้แล้วกันนะครับแบบรายเดือนเนี่ยเราหักภาษีเขาไว้แล้วเราก็นำส่งแล้วก็จ่ายเงินกับทางสรรพากรไปเลยนำส่งไปพร้อมกับทั้งแบบและเงินแต่ถ้าเป็นสรุปรายปีพวกหนึ่งกสองกสามกเนี่ยอันนี้แค่สรุปเป็น report คือสรุปรายงานทั้งหมดแล้วก็นำส่งให้ ทางกรมสรรพากรโดยที่ไม่ต้องนำส่งเงินแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นแค่นำส่งข้อมูลสรุปเงินมาถูกนำส่งไปในแต่ละเดือนอยู่แล้วถูกไหมครับแต่อันนี้มันเป็นแบบสรุปรายปีก็แค่ดังนั้นก็แค่สรุปยอดแล้วก็นำส่งกับกรมสรรพากรเท่านั้นครับมาดูเพิ่มเติมนิดนึงฮะสำหรับการนำส่งนะครับการนำส่งแบบพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใช้โปรแกรมของกรมสรรพากรได้นะครับพี่หนอมเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันก็คืออันนี้นะครับเขาเรียกว่าโปรแกรม อาร์ ดี Prep นะครับ อาร์ ดี Prep นะฮะก็คือไว้ prepare หรือเตรียมข้อมูลเพื่อการยื่นแบบนะครับเราสามารถบันทึกข้อมูลแบบเราเห็นว่ามันจะมีแบบหักรายจ่ายทุกประเภทนะครับรวมถึงเนี่ยหนึ่งกสองกสามกด้วยแล้วก็สามารถเพิ่มแบบที่ต้องการด้วยนะครับอันนี้เราเพิ่มไว้ครบแล้วดังนั้นก็จะมีแบบทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้อย่างที่บอกไปเนาะถ้าเป็นการนำส่งประจำปีเนี่ยเราก็ต้องทำเนี่ยหนึ่งกนะครับเข้ามาทำของแต่ละปีนะครับสองกของแต่ละปีนะครับเราก็ต้องมาทำสรุปต่างๆแล้วก็ใช้ไฟล์จาก อาร์ ดี Prep เนี่ยนะครับนำส่งให้กับทางกรมสรรพากรแต่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยพี่หนอมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับใครสนใจก็ไปดูคลิปนำส่งพวกนี้ต่างๆนะครับที่พี่หนอมทำไว้เกี่ยวกับภาษีหักหน้าจ่ายไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือว่าแบบที่เป็นหนึ่งกสองกพี่หนอมทำไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำสามกเพราะว่าเราไม่ใช่รัฐบาล สรุปทั้งหมดนะครับสิ่งที่เล่าในภาพรวมทั้งหมดนี้ต้องการจะบอกอะไรแล้วกันนะครับคลิปนี้จริงๆอยากชวนคุยแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องของการหักภาษีหน้าที่จ่ายครับอยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมของเจ้าของธุรกิจว่าต้องทำไปทำไมนะครับต้องบอกว่าจริงๆกฎหมายเนี่ยมันมีการสั่งให้ทั้งบุคคลและก็นิติบุคคลนะครับคือสั่งหลายคนเลยรวมถึงหน่วยงานของรัฐด้วยเนาะก็คือถ้ามันกำหนดตามกฎหมายว่าคนจ่ายเป็นใครเนี่ยคนนั้นมีหน้าที่หักและนำส่งนะครับกฎหมายมีเขียนไว้หมดดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรก็คือรู้ว่าเราเป็นใครก็คือตัวเราคือคนจ่ายเงินเป็นใครเวลาเราจ่ายเงินอะไรไปครับให้กับคนรับเงินที่เป็นใครเราจ่ายให้กับคนรับเงินที่เป็นบุคคลหรือนิติบุคคลจ่ายค่าอะไรต้องหักภาษีไหมเนาะอันนี้คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจอาจจะต้องถามคือถ้าเกิดอยากใช้งานบัญชีก็อาจจะไม่ต้องถามอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดอยากทำให้เป็นอยากทำเองให้ได้เรื่องพวกนี้ถ้ารู้จะตอบได้แล้วก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นมันจะทำให้เราไม่พลาดเวลาเรามีการจ่ายเงินหรือมีการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเราจะได้พอรู้ว่าเฮ้ยมันต้องหักมันต้องทำอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้เจ้าของธุรกิจพอทำความเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องพวกนี้ไปด้วยทีนี้จ่ายเสร็จแล้วยังไงต่อยังไม่พอเนาะต้องออกเอกสารที่เรียกว่าหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่ายให้กับคนรับเงินด้วยก็ต้องออกเอกสารให้ถูกต้องเนาะเขาจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานออกเอกสารแล้วยังไม่พอครับขั้นสุดท้ายอย่าลืมนะก็คือต้องเอาเงินที่เราหักเขาไว้เนี่ยไม่ใช่เก็บมาใช้แต่เอาไปส่งให้กับทางสรรพากรผ่านแบบแสดงรายการภาษีต่างๆที่กรมสรรพากรเขากำหนดก็นำส่งให้ถูกประเภทเงินได้ถูกประเภทแบบถ้าทำได้แบบนี้ครับก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าหนึ่งเรื่องที่อยากจะย้ำไว้แล้วยังไม่ได้พูดเลยก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหน้าที่การหักและนำส่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นภาระของผู้จ่ายเงินถ้าผู้จ่ายเงินไม่หักและนำส่งไว้อย่างถูกต้องเนี่ยกฎหมายเนี่ยกำหนดให้มาเอาผิดกับฝั่งของผู้จ่ายเงินดังนั้นผู้จ่ายเงินต้องทำทุกอย่างพวกนี้ให้เรียบร้อยครับไม่งั้นคนที่ลำบากจะกลายเป็นเราสิ่งที่เราทำในฐานะคนจ่ายเงินเนี่ยเราไม่ได้ทำเพราะเราได้อะไรเลยแต่ทำเพราะมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายและถ้าผิดคนที่รับผิดชอบก็ต้องกลายเป็นเราด้วยแต่ก็นั่นแหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ต้องทำคลิปนี้เพื่ออธิบายจะได้รู้แล้วก็ไม่เป็นปัญหาในภายหลังในเมื่อกฎหมายมันกำหนดมาแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำตรงเนี้ยทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นและก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจลักษณะของภาษี ลักษณะของธุรกิจรวมถึงการจ่ายเงินประเภทต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังครับผมสุดท้ายครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครคิดเห็นยังไงนะครับมีคอมเมนต์แบบไหนอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากนิดเดียวฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ